สวัสดีครับแฟนๆรายการลูกทุ่งสเตชันทุกๆท่านนะครับเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนของทุกๆปีนะครับก็จะเป็นวันสงกรานต์หรือที่เราเรียกกันอีกวันนึงว่า วัน ประเพณีปีใหม่ไทยของเราแต่โบราณนะครับเพราะฉะนั้นครับแฟนๆรายการลูกทุ่งสเตชันทุกๆท่านนะครับที่ ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะครับเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเรื่องของการดื่มสุรานะครับเมาไม่ขับ เมาไม่ขับ นะครับหลับ ง่วงไม่ขับนะครับก็ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะหลอดเยอะกันสักนิดนึงนะครับหลายๆท่านก็พาลูกพาหลานไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆกันนะครับก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยหรือจะเป็น หลายๆท่านนะครับก็กลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ไป รวมทำบุญนะครับทำบุญตักบาตรรดน้ำดำหัว ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ใช้ความระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะครับในช่วงของเทศกาลวันนี้นะครับก็จากใจของทีมงานรายการลูกทุ่งสเตชันนะครับและก็น้องจอมก็ขออนุญาตส่งความสุขสู่มิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับก็ขอให้ท่านนั้นมีความสุขในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์นี้นะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนครับ